ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
นักดาบเจ้าเคยได้ยินเกี่ยวกับบรรพบุรุษดาบหลอดวิญญาณถามอีกครั้งเจียงวู่เฉิงรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยและบีบแก้วสุราในมืออย่างรุนแรงข้าไม่เพียงแต่เคยได้ยินชื่อของเขาแต่จริงๆแล้วข้าคือทายาทของบรรพบุรุษดาบเจียงวู่เฉิงไม่รู้ว่าทำไมหลอดวิญญาณพูดถึงบรรพบุรุษดาบดังนั้นเขาจึงพยายามที่จะสงบสติอารมณ์ข้าได้ยินข่าวเกี่ยวกับเขามาบ้างและข้าก็รู้ว่าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญชั้นยอดในดินแดนศักดิ์สิทธิ์เจียงวู่เฉิงกล่าวด้วยรอยยิ้มสบายๆใช่เจ้าพูดถูกบรรพบุรุษดาบเป็นผู้เชี่ยวชาญชั้นยอดอย่างแท้จริงหลอดวิญญาณถอนหายใจตอนนี้สามบรรพชนเป็นที่รู้จักในฐานะผู้เชี่ยวชาญชั้นยอดในดินแดนศักดิ์สิทธิ์อันกว้างใหญ่แต่เมื่อหลายพันปีก่อนบรรพชนนั้นมีทั้งหมดสี่คนบรรพบุรุษดาบเป็นหนึ่งในสี่บรรพชนเหตุผลในการตายของเขายังไม่เป็นที่ทราบอย่างแน่ใจหลังจากเขาตายลงไป สายเลือดแห่งบรรพบุรุษดาบก็พังทลายและหายไปจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์ในไม่ช้าถ้าอย่างนั้นความสัมพันธ์ระหว่างหุบเขาดาบแห่งการยับยั้งและบรรพบุรุษดาบคืออะไรเจียงวู่เฉิงถือถ้วนสุราและจิบไปพร้อมกับความเฉยเมยหลอดวิญญาณกล่าวต่อบรรพบุรุษดาบเป็นที่รู้จักในบรรพบุรุษแห่งวิถีดาบได้มีการกล่าวว่าเขาได้ปลุกจิตวิญญาณดาบชั้นหนึ่งถึงหกตนและเป็นผู้เชี่ยวชาญวิถีดาบคนแรกแห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์เขามีอาวุธเวทมนต์ที่อัศจรรย์ดาบดวงใจสังหารดาบดวงใจสังหารเจียงวู่เฉิงหรี่ตาลง เขารู้ว่าทักษะดาบที่ดีที่สุดที่บรรพบุรุษดาบได้บัญญัติขึ้นถูกเรียกว่าทักษะดาบดวงใจสังหารเขาได้เก็บกระบวนท่าทั้งเก้าไว้ในจิตใจแต่เขาสามารถใช้ออกได้เพียงสองกระบวนท่าเท่านั้นแต่เขาไม่เคยได้ยินเรื่องดาบดวงใจสังหารดาบดวงใจสังหารเป็นอาวุธชั้นหนึ่งของวิถีดาบซึ่งมันทรงพลังมากจนสามารถฆ่ามาควิสได้อย่างง่ายดายโดยใช้เพียงแค่แก่นแท้แห่งดาบของมันตั้งแต่บรรพบุรุษดาบตายไป ศพและสมบัติของเขาก็กลายเป็นเรื่องลึกลับไม่มีใครรู้ว่าพวกมันอยู่ที่ไหนเขาเพียงทิ้งดาบดวงใจสังหารไว้ในหุบเขาดาบแห่งการยับยั้งและสิทธิส่วนตัวของเขาสุหมิงก็ได้ปกป้องมันไว้หลอดวิญญาณกล่าวเจียงวู่เฉิงรู้สึกตกใจสุหมิงสิทธิส่วนตัวของบรรพบุรุษดาบเจียงวู่เฉิงถามเมื่อเขามองดูหลอดวิญญาณถูกแล้วหลอดวิญญาณพยักหน้าด้วยรอยยิ้มเมื่อหลายพันปีก่อน บรรพบุรุษดาบได้เดินทางไปทั่วดินแดนศักดิ์สิทธิ์และไม่มีใครสามารถเทียบเคียงเขาได้ สุหมิงเป็นหนึ่งในศิษย์ส่วนตัวของเขาและยังเป็นคนที่ยอดเยี่ยมที่สุดอีกด้วย ตอนนี้ปรมาจารย์สุหมิงเป็นหนึ่งในจักรพรรดิทั้งเก้าของดินแดนศักดิ์สิทธิ์เมื่อได้ยินเช่นนี้เจียงวู่เฉิงก็ไม่สามารถสงบสติอารมณ์ได้อีกต่อไป สุหมิงเป็นหนึ่งในจักรพรรดิทั้งเก้าและยังเป็นศิษย์ส่วนตัวของบรรพบุรุษดาบหลังจากที่บรรพบุรุษดาบตายลงสายเลือดแห่งบรรพบุรุษดาบก็พังทลายลงผู้เชี่ยวชาญนับไม่ถ้วนรวมถึงศิษย์ส่วนตัวและเจ็ดจักรพรรดิดาบทั้งเจ็ดก็ถูกสังหาร หากสุหมิงเป็นศิษย์ส่วนตัวของบรรพบุรุษดาบจริง เขาจะมีชีวิตรอดมาได้อย่างไร เว้นก็แต่เจียงวู่เฉิงหรี่ตาลงและคิดว่ามันมีความเป็นไปได้เพียงอย่างเดียว เมื่อตอนที่เขาอยู่ดินแดนบรรพบุรุษมู่ซานได้พูดถึงผู้ทรยศของสายเลือดแห่งบรรพบุรุษดาบมู่ซานกล่าวว่าคนทรยศนั้นสามารถจดจำกระบวนท่าทั้งเก้าของเพลงดาบดวงใจสังหาร แม้ว่ามู่ซานจะพูดคุยเรื่องนี้อย่างเป็นกันเอง เจียงวู่เฉิงก็ยังคงจดจำมันอยู่เสมอ ตอนนี้ชายหนุ่มเริ่มจะสงสัยว่าสุหมิงจะเป็นคนทรยศหลอดวิญญาณไม่รู้ว่าเจียงวู่เฉิงคิดอะไรและเขาก็พูดต่อไป ในฐานะที่เป็นอาวุธวิเศษเล่มแรกของวิถีดาบ ดาบดวงใจสังหารนั้นมีพลังอย่างยิ่งยวด ยกเว้นบรรพบุรุษดาบไม่มีใครสามารถควบคุมมันได้ นอกจากนี้ดาบดวงใจสังหารเป็นดาบแห่งการสังหารที่ทรงพลัง ปรมาจารย์สุหมิงสามารถปราบปรามมันไว้ได้เฉพาะในหุบเขาดาบแห่งการยับยั้ง ด้วยวิธีนี้หุบเขานี้จึงมีชื่อเช่นดังกล่าว ดาบดวงใจสังหารมักจะนิ่งสงบแต่มันก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรงในทุกหนึ่งร้อยปี แม้กระทั่งสุหมิงก็ไม่สามารถปราบปรามมันได้ อย่างไรก็ตามเมื่อแก่นแห่งดาบได้กวาดออกและดาบนับพันก็สะดุดี มันเป็นโอกาสอันมีค่าสำหรับทุกคนที่เชี่ยวชาญในวิถีดาบดาบนับพันแสดงความสดุดี เจียงวู่เฉิงถามด้วยความประหลาดใจ ท่านสุหมิงเป็นคนใจกว้างเขาจะเชิญผู้เชี่ยวชาญวิถีดาบหลายคนเข้ามาในหุบเขาดาบแห่งการยับยั้งก่อนที่ดาบดวงใจสังหารจะสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ในครั้งนี้ท่านสุหมิงยังเชิญผู้เชี่ยวชาญวิถีดาบเข้าร่วมงานชุมนุมในครั้งนี้ด้วย หลอดวิญญาณกล่าว มาควิสของพวกเราไม่ใช่นักรบวิถีดาบ แต่ด้วยความที่เป็นมาควิสเขาก็ได้รับคำเชิญด้วยปรมาจารย์สุหมิงขอให้มาควิสแนะนำผู้เชี่ยวชาญวิถีดาบสามคน หลอดฮวนเจี้ยนและหลอดเทียนหมิงอยู่ในรายชื่อนั้นด้วย และสำหรับคนสุดท้ายข้าได้แนะนำเจ้าแก่ท่านมาควิสในที่สุดเจียงวู่เฉิงก็เข้าใจว่าทำไมหลอดวิญญาณจึงมาที่แห่งนี้ นักดาบเจ้าต้องการไปยังหุบเขาดาบแห่งการยับยั้งหรือไม่ หลอดวิญญาณถามด้วยรอยยิ้ม แน่นอนข้าต้องการ เจียงวู่เฉิงพยักหน้าโดยไม่ลังเล หลอดวิญญาณไม่แปลกใจกับคำตอบนั้นมันจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับนักรบที่เชี่ยวชาญในวิถีดาบที่จะได้เห็นการสั่นสะเทือนของดาบดวงใจสังหารและมองดาบนับพันสดุดีไม่มีใครที่จะปฏิเสธมันหากเป็นเช่นนี้เจ้าสามารถเตรียมการบางอย่างและไปพร้อมกับข้าหลอดวิญญาณกล่าวเจียงวู่เฉิงพยักหน้าเขาเรียกปิงฮั่วเข้ามาแล้วก็ออกคำสั่งให้แก่เขาจากนั้นเขาก็ออกไปพร้อมกับหลอดวิญญาณหลังจากเดินทางไปครู่หนึ่งพวกเขาก็พบว่าตัวเองนั้นอยู่ที่หน้าพระราชวังที่สวยงามขณะที่เจียงวู่เฉิงก้าวเข้าไปเขาเห็นชายหนุ่มสวมเสื้อคลุมสีเงินซึ่งมีดวงตาที่เปล่งประกายท่านมาควิสทั้งหลอดวิญญาณและเจียงวู่เฉิงกล่าวทำความเคารพชายหนุ่มพร้อมกันชายหนุ่มชุดเงินมองที่เจียงวู่เฉิงและถามขึ้นเจ้าคือนักดาบหลอดวิญญาณได้กล่าวถึงเจ้าบ่อยครั้งค่ายของเรามีหลอดมากมายแต่ขอบเขตนักบุญที่สามารถเป็นหลอดได้นั้นมีเพียงเจ้าคนเดียวหลอดวิญญาณประเมินค่าสูงเกินไปเจียงวู่เฉิงตอบด้วยความถ่อมตนมาควิสเปียวเสวียไม่ตอบสนองเขาเพียงโบกมือขณะที่พูดขึ้นนั่งลงเถอะเจียงวู่เฉิงนั่งอยู่ที่โต๊ะแคบยาวและเอ่ยทักหลอดทั้งสองที่อยู่ข้างเขาทันทีหลอดฮวนเจี้ยนหลอดเทียนหมิงด้วยความสุภาพหลอดฮวนเจี้ยนและลอรื่อเทียนหมิงผู้ซึ่งรอคอยการมาถึงของเขาพวกเขามองไปที่เจียงวู่เฉิงและตอบกลับหลอดดาบโลหิตจากนั้นมาควิสเปียวเสวียก็พูดขึ้นอีกครั้งเจ้าน่าจะเคยได้ยินเรื่องนี้มาบ้างแล้วปรมาจารย์สุหมิงส่งคำเชิญมาให้ข้าเป็นการส่วนตัวดังนั้นข้าไม่กล้าที่จะทำมันโดยไม่ตั้งใจพวกเจ้าทั้งสามเป็นผู้เชี่ยวชาญวิถีดาบที่แข็งแกร่งที่สุดในค่ายของเราดังนั้นอย่าทำให้ข้าเสียหน้าละพวกเราจะทำให้ดีที่สุดเจียงวู่เฉิงและอีกสองคนตอบโต้เอาละมาควิสเปียวเสวียบยักหน้าและหยิบตราสัญลักษณ์มอบให้กับหลอดฮวนเจี้ยนอีกครึ่งเดือนหุบเขาดาบแห่งการยับยั้งจะเปิดขึ้นพวกเจ้าควรออกเดินทางโดยเร็วที่สุดเจียงวู่เฉิงและหลอดทั้งสองโค้งคำนับและจากไปหลังจากพวกเขาออกจากพระราชวังทั้งสามก็มารวมตัวกันหลอดฮวนเจี้ยนเจ้าเคยไปที่นั่นมาก่อนบอกข้าเกี่ยวกับที่แห่งนั้นหลอดเทียนหมิงกล่าวหลอดฮวนเจี้ยนได้เคยไปหุบเขาดาบแห่งการยับยั้งครั้งก่อนเราต้องใช้เวลาหลายวันกว่าจะไปถึงที่แห่งนั้นเรามาคุยเรื่องนี้ตอนเดินทางเถอะหลอดฮวนเจี้ยนตอบด้วยรอยยิ้มจากนั้นทั้งสามคนก็มุ่งหน้าไปยังหุบเขาดาบแห่งการยับยั้งการเปิดขึ้นอีกครั้งของหุบเขาดาบแห่งการยับยั้งเป็นโอกาสที่ดีสำหรับผู้เชี่ยวชาญในวิถีดาบจำนวนมากภายในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ดังนั้น มันจึงดึงดูดความสนใจจากผู้เชี่ยวชาญในวิถีดาบคนอื่นๆมาควิสทั้งเจ็ดสิบสองต่างได้รับคำเชิญจากปรมาจารย์ซูหมิงผู้ซึ่งเป็นหนึ่งในจักรพรรดิทั้งเก้าไม่มีใครกล้าที่จะปฏิเสธเขา ดังนั้นมาควิสแต่ละคนต่างแนะนำผู้เชี่ยวชาญวิถีดาบที่ยอดเยี่ยมที่สุดของเขา นอกจากนี้พวกเขายังมีผู้เชี่ยวชาญวิถีดาบอิสระหลายคนที่ไม่ได้อยู่ภายใต้อำนาจของมาควิสแต่พวกเขามีชื่อเสียงในวิถีดาบพวกเขาล้วนได้รับคำเชิญในตอนนั้นมีร่างหนึ่งยืนอยู่บนภูเขาที่ไม่มีใครรู้จักซึ่งอยู่นอกเขตปกครองของมาควิสทั้งเจ็ดสิบสองเขามีดาบยาวอยู่บนหลังผมสีเงินและหนวดเคราเขาดูราวกับว่ามีประสบการณ์ชีวิตมากมายดวงตาที่ลึกล้ำของเขาดูเหมือนจะเป็นหุบเหวที่ไม่มีที่สิ้นสุดเขานั่งขัดสมาธิขณะที่ดื่มสุราเสียงแตกออกของอากาศทันใดนั้นร่างจำนวนกว่าโหลหนึ่งก็ปรากฏรอบตัวชายผมขาวร่างทั้งหมดนั้นเป็นหลอดที่มีออร่าอันยิ่งใหญ่พวกเขาถูกนำโดยผู้อาวุโสที่เต็มไปด้วยมัดกล้ามหลอดชั้นสูงสุดผู้นำมองไปยังชายผมขาวที่เต็มไปด้วยเจตนาฆ่าฟันในแววตาเจียงหนานเทียนคราวนี้เจ้าหนีไม่รอดแน่
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ